ว่าผมเนี่ยเอาหูฟังตัวหนึ่งมาลองสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คือตัวนี้ตัวนี้ให้ชมก่อน คือผมลองจนแบบว่าเกือบจะลืมรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ให้ดูว่าตัวไหนนี่ หูฟัง True Wireless High End อีกตัวหนึ่งครับ Audio-Technica นะครับ รุ่นผมจะจำชื่อรุ่นมันไม่ได้ เพราะว่าชื่อรุ่นมันเรียกยากนะครับ ATH-TWX9 นะครับ เป็นตัว High End ของ Audio-Technica นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงเอามาพูดกันในวันนี้นะครับ ทั้งๆที่วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวตัว ไม่ใช่จะรีวิว จะพูดถึงตัว Sony ดับเบิลยู เอฟ พัน Mark ไฟว์ ใช่ไหม คือผมมองว่าหนึ่งมันเป็นหูฟัง True Wireless ในเรียกว่าคลาสเดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่านี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ครั้งแรกที่ได้มาเนี่ย ได้มาลองเนี่ยนะครับ ผม ผมบอกให้เลยว่าความรู้สึกแรกนะ มันดู มันดูแบบหรูหราหนึ่งคือเนี่ยดูตัวเคสเขามันดีไซน์มาแบบเป็นกระเป๋าอะแล้วแล้วหน้าตาเขาอะไรเงี้ยพยายามจะทำให้มันมีความพิเศษอะเนี่ยท่านผู้ชมดูใกล้ๆตัวนี้ตัวนี้ Audio-Technica ATH-T ผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้สิ ATH TWX เก้า นะครับ คือตัวจริงอะตัวจริงมันสวยมากนะ แต่ว่ามันจะดำๆทึมๆหน่อยนะครับ คือแล้วมีสีเดียวด้วย แหมเขาแบบประมาณว่าไม่แคร์สื่อทำสีเดียว ตัวนี้จุดเด่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยบลูทูธเดี๋ยวผมเปิดดูโพยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทมาพร้อมบลูทูธ ห้าจุดสอง และจุกหูฟังนี่เขาบอกเขาเป็นจุดขายเขาเลย จุกหูฟัง สิบสอง ขนาด <laughs> ท่านผู้ชม จุกหูฟัง สิบสอง ขนาด อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องเกลื่องอะไรนี่แบบดูแบบ high class เลยนะ ดูเป็นของ high-end อ่ะ นี่ วันนี้มีหลายตัวนะ นี่นะครับ จุกหูฟัง สิบสอง ขนาด เดี๋ยวเปิดให้ดู ผมแบบโหให้มาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ นี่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 จุกหูฟัง สิบสอง ขนาด คือเขามีจุกสั้นจุกยาว ผมก็โหมันต้องซีเรียสขนาดนี้เลย นี่ นอกจากจะมีไซส์นะ ไซส์นี้ก็มีตั้งแต่อะไรอ่ะ นี่ให้ดู แบบโหจริงจังอ่ะ จริงจังมากประมาณว่ากะไม่ให้คนขายจุกแต่งอ่ะนะครับ ไม่ให้ spin fit อะไรพวกนี้ก็ขายได้เลย มี เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ M แล้วก็ L นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นจุก long long ก็คืออย่างนี้ มันจะมีขา ขามันจะยื่นออกมายาวๆหน่อย เห็นไหมฮะ เนี่ย ขามันจะยื่นมายาวหน่อย เวลาเราเสียบเข้าไปในหู เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าบางทีหูเราใส่เข้าไปแล้วมันไอตัวก้านอ่ะมันแยงเข้าไปไม่ไม่ลึกพอนะครับ มันไม่มันไม่ฟิตก็ต้องเลือกเป็นจุกยาวนะ แล้วก็มีจุก standard นะครับสี่ไซส์ แล้วก็มีจุก short short ก็คือพวกแกนสั้นนะ เดี๋ยวเอาให้ดูตัวแกนสั้นแล้วกัน คือจุกมานี่แบบโอ้โหสะใจมากแล้ว จุกของเขาที่เขาให้มานะครับมันเป็นซิลิโคนที่นิ่มมากอ่ะผมว่านิ่มกว่าพวกจุก จุกแต่งบางอันอีกนะครับ ให้ดูให้ดูใกล้ๆอันนี้เป็นจุก short เห็นไหมแกนมันจะสั้นนะครับเทียบกันนะ เทียบกันกับจุกยาว เห็นจุกจุกยาวมันจะมีเดือยอ่ะมันจะมีเดือยยาวออกมานะครับเดี๋ยวนะ เห็นไหมเห็นไหม จุกยาวจุกสั้นคือจุกให้มาแบบสะใจอ่ะพูดง่ายว่า คุณต้องเลือกอันใดอันหนึ่งที่ต้องพอดีหูคุณแน่นอนแล้วก็กะว่าไม่ให้พวกขายจุกแต่งน่ะได้ ได้แบบว่าได้ตังค์จากเราเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ยังไม่พอแค่นี้นะครับรุ่นนี้หูฟังรุ่นนี้ ข้างในเคสเนี่ยเขายังมีไฟ ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อด้วยคือหูฟังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบถ้าใครไม่เช็ดบ่อยๆมันจะอีมากเลยนะนะครับมันจะอีมากเลย ตัวนี้มีไฟเวลาเราปิดปิดไปเนี่ยนะครับนี่ไฟ ยู วี อันนี้เป็นเป็นระดับแบตเตอรี่นะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ไฟ ยู วี ในตัวมันจะทำงานตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ไม่มี แอล แด ซี นะครับเป็น Snapdragon Sound นะครับแล้วก็ตัวนี้รองรับ aptX aptX Adaptive นะครับแล้วก็เชื่อมต่อพวก Multipoint ได้หมายถึงว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันมากกว่าหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเห็นหน้ากันหน่อย เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันมากกว่าหนึ่งตัวมี Active Noise Cancellation นะครับ เอ เอ็น ซี ที่ปรับได้ด้วยแล้วก็ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ มีอะไรอีก ตัวนี้ชาร์จ ไฟทาง ยู เอส บี ซี นะเดี๋ยวอันนี้นี่นี่นี่ ยู วี เนี่ยตัวตัว ยู วี มันทำงานแล้วเนี่ย มันจะเป็นไฟสีม่วงๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยคือ ยู วี มันทำงานอยู่ เป็นระบบออโต้เลยนะครับ คือฆ่าเชื้อนะครับโดยอัตโนมัติเลยผมเคยเห็นบางยี่ห้อ แอล จี ก็มีนะแต่นี้ Audio-Technica ก็มาใส่ในนี้ด้วยเดี๋ยวจะให้ดูแอปเขานะครับคือเวลา test พวกหูฟังไร้สายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆนะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า คือเรื่องของแอป Companion App นะ Companion App คือแอปที่ใช้งานด้วยกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะว่าสมัยนี้เนี่ย การใช้งานอุปกรณ์เครื่องเสียงสมัยใหม่โดยเฉพาะพวกหูฟังพวกอุปกรณ์ไฮเทคพวกนี้ สิ่งสำคัญ เลยก็คือ เราไม่ได้ดูแค่ฮาร์ดแวร์นะเราจะดูที่ตัวซอฟต์แวร์ด้วยเพราะ เพราะหลายๆครั้งเนี่ยความสำคัญทั้งหลายมันไปอยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์ด้วยผมให้ผมให้ความสำคัญครึ่งๆเลยนะ นะครับ ผมให้ความสำคัญครึ่งๆเลยนะครับเดี๋ยวให้มันเชื่อมต่อก่อนเนาะ ตัวนี้นะ ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึง Audio-Technica รุ่นนี้เนี่ยเวลาเราหยิบออกมาจากเคสแล้วเวลาเชื่อมต่อเนี่ย ผมผมตินิดนึงมันจะมันจะค่อนข้างเชื่อมต่อช้านะ เห็นไหมท่านผู้ชมตั้งแต่ผมหยิบออกมาเนี่ย หูฟังหลายๆตัวบางทีตัวถูกๆนะหลายๆตัวเชื่อมต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วกว่านี้นะตัวนี้เวลาเชื่อมต่อจะช้านิดนึง แต่ข้อดีของเขาคือพอเราเชื่อมต่อไปแล้วปุ๊บเนี่ย ผมสังเกตว่าหนึ่ง range ในการเชื่อมต่อครับอย่างผมเดินจากโต๊ะทำงานไปอีกที่หนึ่งเนี่ย ไปในที่ที่แบบเป็นที่เดินประจำเช่นห้องน้ำเดินไปหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมสังเกตว่าสัญญาณเขาค่อนข้างเสถียรนะ ไม่ค่อยหลุดง่ายๆ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้ตัวหูฟังเองเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ตัวสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่ตัวนี้เป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง เหมือนกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราเชื่อมต่อกันเนี่ย มันก็จะใช้เทคโนโลยี ห้าจุดสอง นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง ในการเชื่อมต่อ สัญญาณค่อนข้างเสถียรมาก แต่ว่า เวลาเราหยิบออกมาแล้วมัน connect เนี่ยมันจะช้าหน่อยนะครับ ตามความเร็วที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้กว่ามันจะเจอกันนะ คราวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตัวแอป Companion App เขาเนี่ย ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่ ที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ตัวตัวนี้เนี่ยเห็นไหมหน้าแรกปุ๊บบอกทุกอย่างนะครับ บอกทุกอย่างเลย แล้วก็ อันนี้เชื่อมต่อมันจะบอก codec ที่ใช้เชื่อมต่อด้วยเป็น aptX นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ aptX aptX Adaptive แล้วก็ เอ เอ ซี เอส บี ซี พูดง่ายว่าก็คุณภาพดี แต่ว่าผมตินิดนึงว่า aptX Adaptive เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงก็ตรงที่ว่าอุปกรณ์ที่มันรองรับไอ้เทคโนโลยีนี้มันไม่เยอะเท่า แอล แด ซี เขานะครับ แต่ว่า นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมบอกให้เลยว่าตัวนี้นะคุณภาพ ของเสียงเนี่ย ผมว่ามาจากตัว driver ที่อยู่ข้างใน แล้วก็ภาคขยายเสียงที่อยู่ข้างใน ตัวนี้เนี่ย ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ Audio-Technica เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตไมโครโฟนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น หูฟังเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง part อะที่เขาที่เขาค่อนข้างชำนาญนะครับ เดี๋ยวซูมกล้องเข้ามานิดนึง เนี่ย อันนี้สีจริงเขานะ แต่ในในภาพท่านผู้ชมจะเห็นอย่างนี้ มันจะมีมันจะมีเหลือบเป็นสี สีแบบเนี้ยสีน้ำตาลทองทองนิดนึงนะครับ แต่ตัวตัวจริงจะถ่ายเห็นยากเพราะว่ามัน ไฟมันต้องเล่นไฟ ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยหนึ่งเท่าที่ผมฟังนะ ผมว่า driver เสียงดีมาก driver ตัว driver ที่มาข้างในเนี่ยเป็น Dynamic Driver ธรรมดานะ แต่ไม่รู้มันจูนเสียงมันได้ดี ผมผมชอบ นี่เป็นหูฟัง True Wireless อีกรุ่นหนึ่งนะ ที่ ภายใน สองสาม เดือนที่ผ่านภายในเดือน สอง เดือนสิ ยังไม่นานขนาดนั้น ภายในเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมหยิบมาใช้บ่อยๆ เวลาที่จะ ตัดสินเรื่องเสียงนะครับ อย่างที่เราจะฟังไฟล์ หรือว่าฟังไฟล์ที่แบบบางทีผมจะไลฟ์เนี่ย ผมจะ มีการ test run test ก่อนว่าเออคุณภาพเสียงอะไรเป็นยังไง เนี่ยเป็นอีกหนึ่งในหูฟังที่ผมหยิบมาเพื่อจะใช้ reference เวลาจะว่าจะลองฟังว่าเสียงมันเป็นยังไงได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ผมว่ามั่นใจเรื่องเสียงแล้วกันใช้ใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูนี่ noise cancelling เขานะครับ ระบบ noise cancelling เขา นี่ท่านผู้ชมดู มันสามารถให้มันปรับ Optimize เป็น auto ก็ได้ หรือว่าเราเลือกเองก็ได้นะครับ บนเครื่องบินบนรถไฟ หรือที่บ้านอะไรเงี้ย มันจะปรับระดับการตัดเสียงรบกวนเนี่ยตามความเหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น เอ เอ็น ซี ที่สามารถ ปรับได้อะมันไม่ใช่บอกว่าตัดทีเดียวตัดปุ๊บปุ๊บเยอะแยะไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด เนี่ย ambient control เนี่ย ambient control ก็คือโหมดฟังเสียงแวดล้อมนะครับ จะให้ จะฟังเยอะฟังน้อยแค่ไหนนี่ ปรับได้นะครับ จะให้เสียงแวดล้อมในโหมดที่แบบว่าเปิดฟังเสียงข้างนอกจะเอาจะให้ฟังมากฟังน้อยแค่ไหน ปรับได้เหมือนกันนะครับเขาชื่อโหมดเขาเรียกว่า hear through นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี noise cancelling ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะ ปรับได้แล้วก็ให้มัน optimize auto ก็ได้นะครับ แต่ เนื่องจากที่ผ่านมาผมอยู่บ้านซะเยอะนะครับไอ้พวกฟังก์ชันพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาจริงๆนะ เพราะอยู่บ้านหลักๆก็คือเสียงนะจะใส่ฟังเสียงเยอะแล้วก็ อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมว่าผมเป็นคนที่หูมันแล้วหูฟังมันมักจะหลุดจากหูได้ง่ายแต่ท่านผู้ชมลองดู shape มันนะครับ มันหูฟังที่มีก้านนะอาจจะดูเฉยๆหน่อยแต่แต่ทรงรูปทรงของเขาครับ เวลามันใส่เข้าไปในหูผมสำหรับหูผมนะผมว่ามันค่อนข้างกระชับนะโอกาสที่จะหลุดอ่ะน้อยมากนะครับคือตัวเนี้ยใส่แล้วแบบจะทำอะไรเงี้ย มันมันค่อนข้างฟิตอ่ะสำหรับผมนะพอดีพอดีแล้วอันนี้จุกอันนี้ที่ผมใช้ก็เป็นจุกที่มากับกับตัวหูฟังเลยก็พอดีเลยนะครับ อี คิว อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เป็น อี คิว ธรรมดานะผมจะไม่ถ้าถ้ามันไม่ใช่ อี คิว แบบว่าจูนเสียงเหมือนในไอ้พวก Edifier NeoBuds Pro เนี่ยผมจะไม่ใช้เลยนะครับอันนี้เป็นแบบปรับเสียงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวมันจริงๆไม่ต้องใช้ อี คิว นะเสียงดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้ อี คิว นะครับแล้วก็มี Quick Hear Through ก็ คล้ายๆฟีเจอร์ที่แบบว่าฟังเสียงภายนอกแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ย Low Latency Mode สำหรับเล่นเกมนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เขามีปุ่มเขามีให้ปรับ balance ซ้ายขวาด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่หูจะมีปัญหาอะไรเงี้ยอาจจะมีประโยชน์มั้งนะครับ Side tone ก็คือเวลา ฟังเวลาคุยโทรศัพท์จะให้ เสียงเราได้ยินเสียงตัวเองชัดแค่ไหนนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยผมเคยใส่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนนะ มันบอกว่านี่มึงเสียบไมโครโฟนคุยกับกูเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเสียงไมค์มันชัดสุดๆอย่างที่บอกอย่าลืมนะ Audio-Technica เขาเป็นผู้ผลิตไมโครโฟนด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นและอย่างหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้รองรับ สามหกศูนย์ Reality Audio ของ Sony ด้วยนะ นะเขาก็เป็น partner นะครับ หูฟังตัวนี้รองรับ สามหกศูนย์ Reality Audio ของ Sony ด้วยนะครับ ก็ใครที่ใช้ อะไรนะ Tidal Tidal จะมีเพลงส่วนหนึ่งนะที่เป็น สามหกศูนย์ Reality ด้วยนะใครที่ใช้งานใครที่ใช้งานหูฟังรุ่นนี้ก็สามารถลองฟังใน Tidal ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เนี่ยเรื่องเสียงผมชอบอะไรมันนะครับตัวนี้เนี่ยเรื่องเสียง เรื่องเสียงผมมองว่าหนึ่งตัวนี้นะมาครบนะครับ คือผมจะผมเป็นคนที่ชอบหูฟังที่เสียงค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทุ้มกลางแหลมต้องมาแบบมาครบอ่ะผมจะไม่ชอบย่านใดย่านหนึ่งเป็นพิเศษ ใครที่ตามงานของผมคงจะทราบดีว่าผมมีบุคลิกในการเลือกหูฟังเป็นยังไงประมาณไหนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยถือว่า ทุ้มกลางแหลมมาครบๆทุ้มอาจจะเน้นเน้นนิดนึงนะครับ อาจจะหนาเน้นแบบว่าให้มันฟังง่ายอ่ะเน้นแบบว่าเอาใจหูนิดนึง แต่กลางแหลมเนี่ยกลางไม่จมนะ ตัวนี้กลางไม่จมแล้วก็แหลมเนี่ย ใครที่ฟังหูฟัง Audio-Technica พวก เอ็ม ห้าสิบ อ่ะตัวที่มันค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ เสียงแหลมมันจะออกมาแบบชัดๆสดๆนะครับ ชัดๆสดๆเป็นสไตล์นี้เลยเป็นสไตล์นี้เลยแต่ว่า มันเป็นชัดสดที่มันไม่แห้งนะ นะครับหูฟังบางตัวเนี่ยแหลมออกมาปี๊ดป๊าดเลยแต่มันแห้ง ตัวนี้เนี่ยด้วยความอย่างที่บอกด้วยความที่เขาอาจจะวงจรอิเล็กทรอนิกส์เขาดี แล้วก็เขาใช้ driver คุณภาพดีเนี่ย มันเป็นแหลมที่ชัด ชัดสดใสแต่ไม่แห้งด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ ถือว่าเป็น หูฟังระดับ เป็นหูฟังระดับ True True Wireless ระดับ High End ราคาแบบเกินหมื่นอ่ะพวกหมื่น up อีกตัวหนึ่งที่ผมถือว่าผม recommend ให้คนที่สนใจหูฟังเนี่ยเลือกใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ ใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นแบบ อ่า aptX Adaptive ได้ด้วยเนี่ยเชื่อมต่อในโหมด aptX Adaptive ได้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งได้ประโยชน์จากตัวนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยยิ่งขึ้นแต่อย่างที่บอกนะ ไอ้ตรงเชื่อมต่อบลูทูธมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ผมบอกท่านผู้ชมเลยหลาย ๆ ครั้งแล้ว ตัวนี้เนี่ยผมก็ต่อกับ iPhone เนี่ยเวลาต่อกับ iPhone เนี่ยมันก็ได้แค่ เอ เอ ซี นะ แต่แต่เสียงมันก็ดีนะ เสียงมันก็ยังดีอยู่เพราะว่า ตัว driver มันดี ภาคขยายเสียงในตัวมันดีเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าโหมด ยู วี แสง ยู วี ข้างในฆ่าเชื้อให้อีกนะครับ ก็ ตัวนี้ พยายามจะเขียนรีวิวออกมาให้เสร็จเร็วที่สุด <laughs> ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมว่าว่ามันจะล่าช้าตัวนี้ล่าช้าละผมใช้จนแบบลืมรีวิวไปแล้วนะครับอ้อลืมบอกไปตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยปุ่ม control นะ ปุ่ม control สำหรับหูฟังตัวนี้นะครับเขามีทั้งแบบ แบบกด มันมีทั้งเป็นที่เป็นปุ่มกดเห็นไหมเป็นปุ่มกด แล้วก็มีแบบ touch screen ด้วย touch screen ก็แตะตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้ noise cancelling เนี่ย ผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัดได้เงียบนะครับ เงียบมากแต่อาจจะว่า อาจจะเรียกอะไรนะ เมื่อเทียบกับอย่างโซนี่เองหรืออะไรเงี้ย อาจจะว่าไม่ถึงขั้นว่าหูจะเงียบสงัดขนาดนั้น แต่ว่าผมถือว่ามันเงียบมากแล้ว คือถ้าเงียบขนาดนี้มันมันยังไม่พออีกครับว่าผมว่า ผมว่าต้องต้องต้องเอามืออุดหูช่วยแล้วนะครับ คือเดี๋ยวนี้ เอ เอ็น ซี เนี่ย หูฟังราคาไม่แพงหลังๆ ก็ทำได้ดี เพราะฉะนั้นไอ้พวก high-end ขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ